สวัสดีทุกคนผมเจษเอง วันนี้เราก็ไปที่เกม Brotato อีกแล้วฮะ ในนี้เรามาอยู่ที่ ดี แอล ซี Abyssal Terrors อีกแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยที่ตัว Brotato ตัวต่อไป เรามาอยู่กับชายพเนจรไร้นามคนนี้ เขามีความสามารถที่บอกว่าตัวเขาเนี่ยจะสามารถได้รับตัวของเซตโบนัสของอาวุธเนาะ ไม่ว่าเราจะใส่อาวุธอะไรก็ตาม สมมติว่าเราใส่ตัวของเจ้าแคคตัสเนี่ยมันให้ของ Primitive กับ Heavy เราใส่ตัวของ Blade เราใส่ตัวของเจ้ามีดโจร ทั้งสามอาวุธเนี่ยมันจะบวกค่าเซตอาวุธให้แต่ละอันน่ะเหมือนกันเลยนะ ก็คือเหมือนใส่ชนิดเดียวกันเลยฮะ แต่มันให้เซตค่าอาวุธเพิ่มไปด้วยกันนะ เข้าใจไหม ตรงนี้อาจจะไม่เข้าใจฮะ เดี๋ยวลองต้องไปดูในเกม โดยค่า debuff ของเจ้าตัวนี้ก็คือเราจะไม่สามารถใส่อาวุธชนิดเดียวกันได้ เราไม่สามารถถือมีดโจรสองอันได้ ใส่ได้แค่มีดโจรแค่หนึ่งอันเท่านั้น โอเค debuff ต่อไปก็คือลบเกราะห้าหน่วย ลบ dodge ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ luck จะถูกเพิ่มขึ้นลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ อัพหนึ่งมันคือได้แค่ ศูนย์จุดห้า รวมถึง Harvesting ด้วยครับ ลดถึงครึ่งต่อครึ่งเลย เป็นโบนัสที่ nerf มาหนักมากสำหรับเจ้าตัวนี้ ด้วยความที่ ability เขามันโกงมากโดยการที่ใส่อาวุธอะไรก็ได้เนาะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะ ดีทุกอัน เล่นไปเถอะ ไป เดี๋ยวเล่นเจ้าตัวของแคคตัสเจ้าตัวนี้นะเล่นที่เจอห้าเลยครับโอเคเข้าอยู่ในเกมเลย ตอนนี้ข้าเป็นนักพเนจร มีชื่อว่าไร้นาม แล้วตอนนี้กำลังจะลุยฮะ เดี๋ยวรออาวุธนะ ถึงจะเข้าใจความสามารถมันให้กระจ่างมากยิ่งขึ้นนะ ผมอธิบายน่าจะไม่เข้าใจแหละ เกี่ยวกับความสามารถของมันที่จะสามารถปลดล็อกอาวุธให้ได้เนาะ ถึงแม้จะถืออาวุธอะไรก็ตามเนาะสำหรับเซตโบนัสมัน โอเค ถือมาแคคตัสมาก่อนฮะ เคลียร์ต้นเกมได้ดีมาก อัพ melee ไปเลย โอเค อ่ะ เจ้าตัวนี้แล้วกัน สมมติว่าเจ้าเจ้าตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยมันไม่มี heavy ใช่ไหมครับ มันต้องใช้สองตัวของไอตัวของ Primitive เนาะ ถึงจะได้ตัวของสอง เอช พี กับ Heavy สองชิ้นถึงได้ห้า damage เนี่ยมันได้เลย คือเราถืออันเนี้ยสองกันคือมันเปรียบเสมือนว่ามันเราถือแคคตัสสองอันเลยครับสำหรับเจ้าตัวน้ำแข็งก็เหมือนกันเนี่ยไอเจ้าตัวของหนาวน้ำแข็งเนี่ยมันก็ให้เป็นตัวของ Critical เหมือนกันกับ Elemental Damage อาวุธที่ผมจะเลือกติดส่วนมากจะให้จะเน้นตัวที่มันให้สองอันนี้นะครับสองตัวแบบไอตัวของเซตโบนัสอะจะชื่นชอบแบบนั้นซะมากกว่า แนะนำสำหรับตัวนี้นะครับ เลือกเล่นอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะสมมุติว่าจะเลือก melee ก็ลง melee ไปให้สุดทางเลย ถ้าเล่น Ranger ก็เล่น Ranger ไปให้สุดทางเลย ไม่ค่อยแนะนำให้ลงสองคันนี้ควบคู่กันเนาะไม่งั้น damage มันจะไม่สุดสักทางอะแล้วมันจะแตกพ่ายได้ฮะเพราะตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรที่มันบวกตัวของ damage ให้เราเลย ซึ่งผมชื่นชอบตัว melee ซะมากกว่า อ่ะ curse มา มาแล้วเชียเนี่ยเราก็จะได้สามแล้วไงเจ๋งไหมโคตรเจ๋งเลยไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นสนุกมากเลยนะ ตัวนี้มันไม่จำกัดตัวของอาวุธที่อยู่ของท่านเลย มันคือแบบตอบโจทย์ของทุกสิ่งอย่าง อาวุธที่ท่านอยากเล่น หยิบมาเลยฮะ อะไรก็ได้อะหยิบมาเหอะ แต่แต่แต่ผมติดอย่างหนึ่งนิดนิดนิดเดียวจริงๆก็ก็คือมันดันลบโชคไปด้วยเนี่ยสิ มันแบบไปปิดกั้นพลังวิญญาณเราที่จะไปแบบเล่นอาวุธสีแดงอย่างเงี้ย เจอพวกอาวุธระดับ Legendary อย่างเงี้ย แต่ถ้าหยิบ Legendary มาน่าจะติดตัวของเซตโบนัสเหมือนกันนะครับ น่าจะลบ max เลือดเราเป็นร้อยเลยอะ เลือดได้ครับ ไปไป อ่ะ โลครับ Heavy อ่ะ Heavy มีแล้วครับไม่เอา อย่างที่บอกนะจะเน้นตัวของสองนะครับ สองตัวที่มันมีค่าแล้วก็ไม่เอาตัวของเซตโบนัสที่มันมีซ้ำด้วย นี่ก็แล้วแต่ทุกท่านที่จะไปเลือกจัดสรรปันส่วนกันเอาเลยฮะว่าชอบแบบไหน นี่ ตัวนี้เล่นไม่ค่อยยากนะครับ จะอยู่กับเซตโบนัสที่ทุกท่านเลือกถือซะมากกว่า ตัวนี้ขึ้นความยากยากไม่ยากอยู่ที่เซตโบนัสที่ท่านถือ ว่ามันจะมีแค่ไหนอะ ถ้าเกิดถือมีมากมันก็เล่นยากหน่อยอะ ถ้าเกิดถือโหดๆมันก็เล่นสบายเลยฮะเพราะตัวเซตโบนัสของอาวุธบางอาวุธมันค่อนข้างขี้โกงนะ ผมไล่ตีตัว curse ก่อนฮะ ผมอยากเจออาวุธ curse นะ ถ้าเกิดอาวุธ curse มาก็จะหยิบนะ ค่อนข้างโหด อ่ะ melee ครับ นกยุงเหรอ ไม่เอาอ่ะ ตายแน่ อ่ะ มือเอาไปเลย และ steel ลบ elemental ไม่เอาอ่ะ ผมเล่น elemental อยู่ผมไม่อยากลบมันเลยอ่ะ กันระเบิด นอต โอ้เย่ อาวุธแรกๆมันไม่ค่อยมีอะไรดีๆอ่ะ มันต้องรอให้มันเจอสีฟ้า อย่างเจอพวกแบบซอสอย่างเงี้ย เจอพวกซอสอาวุธดีๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยรอดูฮะ นี่ นักประจนภัยไม่ใช่สิ มันคือนักพเนจร ไล่นาม ใช่ โอเค เดี๋ยวเคลียร์ปลาตัวนี้ไปด้วยฮะ ตอนนี้โล่เรามันทำ damage ไม่ได้นะ มันมันมีดีแค่ผลักกับตอนเนี้ยกับให้ ability เพิ่มเติมเกี่ยวกับเซตโบนัสนะ ผมหยิบ hand ฟรีไปด้วยนะ hand เจ้า hand ตัวนี้มันจะให้เป็นตัวของเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวแบบอ่า harvesting ใช่ใช่แต่ harvesting ตัวนี้มันถูกลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือเพิ่มมาน้อยจัดจัด แต่ไม่เป็นไรฮะ เอามาถือต้นต้นต้นไว้ก่อน ก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะ ตัวนี้ต้องทิ้งครับทุกคน ผมเล่น melee นะ หยิบอันนี้ชิมนี้คุ้มกว่า หยิบก้อนหินมาถือก่อนก็ได้นะ ไม่ได้แย่ฮะ ก้อนหินไม่ได้แย่มาก หยิบมาก่อนได้ เดี๋ยวผมจะถอดโล่ออกนะ โล่มันติดตัวของเซตโบนัสที่มันจะให้ debuff speed ลดลงอะ ผมอยากได้อะไรที่มันดีกว่าเลย ตอนนี้ wave หกไม่ค่อยมีอะไรนะ น่ากลัวเนาะสำหรับตัวของ ดี แอล ซี ชุดนี้อ่ะ ด่าน หนึ่งถึงแปด ไม่ค่อยยากมากครับ มันจะไปเริ่มยากที่ประมาณด่านเก้าขึ้นไปอ่ะ สำหรับส่วนตัวผมนะ ตอนนี้ก็เป็น wave สบายๆฟาร์มเงินไปครับ ชีวิตก็ชีวิตดีๆอะช่วงเนี้ย ช่วงกอบโกยฮะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าช่วงปั้นตัวเขาเรียกว่าช่วง Brotato สร้างตัว ถ้าเกิดสร้างมาแล้วมันจะไม่ปานีคุณเลยดิ ตัวนี้มันจะติดปัญหาตรงเคลียร์บอสนิดนึงฮะ damage มันจะไม่พอ ติดปัญหานิดนึงตรงเคลียร์บอสฮะ เลยต้องเน้น melee ไปเลย ไม่ก็เน้นอย่างใดอย่างหนึ่งไปอะ ไม่งั้นเจ๊ง อ่านี่ชิ้นนี้ดีฮะ ถ้าเกิดมาตั้งแต่ต้นๆอะ อ่า bread นี่ดีครับ เจ้าชิ้นนั้นไอ้เจ้าปลาหมึกที่ผมอัพมาเมื่อกี้มันให้ regeneration บวกหนึ่งทุกๆการเลื่อนเลเวลแล้วเนาะ ถ้าเกิดมาตั้งแต่ต้นๆก็ดีครับ จะช่วยในการเพิ่ม regeneration เราเพิ่มเรื่อยๆตามเลเวลที่เราอัพเนี่ย โคตรเจ๋ง แต่ถ้ามาหลังๆแล้วไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อนะ เพราะมันเพิ่มตึ้งหนึ่งจริงๆอะ แต่ติดแต่ติดไว้ก็ได้ครับถ้าตังค์มันเหลือ อ้าวแมวไม่ใช่แมวน้ำวอรัส ซึ่งมันใจร้ายมาก โอ้ โอ้ โอเค โอ้ยผมอยากถอดโล่ออกแล้ว โล่โล่มันค่อนข้างที่จะหน่วงน้ำหนักผม สังเกตว่ามันมีชิ้นเดียวนะ แต่ด้วยความที่เป็นความ skill ของเจ้านักพเนจรนะทำให้ ไอตัวของไอเนี่ยมันบวกขึ้นเยอะ ตอนนี้มันน่าจะเป็นห้านะ เนี่ยมันลบ speed เราต้องแปดเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เดินเดินช้า ดี แอล ซี นี่เดินช้าไม่ใช่คำไม่ใช่คำตอบของการออกจากปัญหานี้แน่ๆฮะ เพราะบอสค่อนข้างที่จะสั่นกลัวมากเลย dodge มา อ่า bread มาครับ แผลเป็นเอาได้นะครับ ไม่แย่มาก อ่าผมถอดอันนี้ออกออกดีกว่า เออยังยังยังก่อนแล้วกัน อ่ากระจกมิดอ่ากระจกมัน duplicate item ได้ แค่นั้นเลยฮะ มันจะ duplicate item อันต่อไป duplicate คือการจำลองเพิ่มขึ้นมาอีกอันนึง สมมุติว่าเราซื้อนกยุงใช่ไหมตัวหนึ่งอ่ะ มันจะให้นกยุงเราสองตัว คือการ duplicate เลยฮะ ก็ดีนะ แต่ต้องเลือกซื้อดีๆนะครับ ถ้าเกิดซื้อ item ก็ให้ item ผมไม่แน่ใจว่าให้ item หรือให้ weapon นะ ไม่แน่ใจ แต่รู้ว่าแค่มันดูมัน duplicate แล้วแล้วมันเจ๋งดีแค่นั้นแหละ อันนี้ wave แปดครับ wave แปดไม่มีค่อยตัวอะไรน่ากลัวเนาะ มีแค่เจ้าตัวเนี้ยเออนั่นแหละที่มันพุ่งได้ เข้ามาใกล้ๆสิฉันจะฟาดพวกนายเอง เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาพวกสถานะที่มันบวก dodge ให้เราด้วย ทุบกระโหลกมัน เออ ขอเงินหน่อยสิตัวนี้ค่อนข้างจนครับเป็นนักนักพเนจรไม่ค่อยมีตังค์ใช้สักเท่าไหร่ ขอเงินหน่อยสิพวกเธอ เอามาโอเค ดูดเลือดเอาครับ อันนี้ผมอยากได้ dodge มากเลยอ่าเมลีก็ได้ แพ้เป็น duplicate เนี่ยให้ duplicate item เอารีแล้วหาย แม่เจ้า <laughs> รีแล้วหายอ่ะโอเคงั้นเอาตัวของกีตาร์ไปเลยฮะเจ้าลูให้โชคกับตัว harvesting เนาะมันเป็น support เนาะตรงกับอาวุธนี้เลยอ่ะ โอ้ยนี่ผมหายอ๋อนี่ไงอยู่แล้ว มันจะให้อะไรเขาบอก duplicate item นี่กับ item ที่คุณซื้อจาก shop item item แบบนี้จะไม่สามารถซื้อได้นะ item แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ item เจ้าตัว item ของที่มัน limit อะ item unique อะ ที่มันซื้อได้แค่ชิ้นเดียวจะไม่สามารถซื้อได้ครับ ผมเอากีตาร์มาแล้วนะไอตัวนี้ต้องตีออกครับไม่งั้นมันจะเสก ตัวนี่มาค่อนข้างน่ารำคาญเลย ตอนนี้เซตโบนัสผมเอามาฟาร์มเงินอย่างอย่างอย่างเดียวเลยเอากีตาร์ไปด้วยเนี่ย บรรเลงเพลงให้กึกก้อง นี่ไง อุ้ยตัวติดคำสาปด้วย ทุบกระโหลกมัน โอ้ มันติดสถานะอะไรด้วยนั่นนะฮะ เป็นสถานะของอาวุธนี้หรือเปล่า ใช่ฮะ ใช่ใช่ใช่ติดสถานะของอาวุธไอ้นี่ให้ ของเจ้าอาคูเลเล่หรือหรือหรือกีตาร์ของลู เว็บก้าใน wave มอนเยอะนี่ เราต้องฟาร์มเงินนะเนี่ย เราจะต้องกอบเกยจาก wave นี้ให้ได้มากที่สุด แต่เราจะทำได้นะ นี่สามร้อยเองอะจนอะจนเครียด ไปไหน มาให้ฟาดได้ดี ผมไปฆ่าตัวเล็กๆก่อน ให้เราจะได้กอบโกยเงินให้ได้มากที่สุดฮะ ไม่รีฮะ อ่ะ ดูไปเคไปเลย โอ้ เห็ดคำสาบ โอ้ คำสาบ อันนี้เอาครับ ติดไปเลย ตอนนี้ที่อยากเอาออกก็คือมือฮะ อยากเอามือออกไปเป็นอะไรสักอย่างอะที่มันดีกว่ามือทำไมผมวิ่งช้าจังเลยเนี่ย ผมผมติดผมติดอะไรอะทำไม speed ผมลบสิบอะอ๋อหิน โอเคแต่ต้องเอาหินออกด้วย อย่างที่ผมบอกไปนะ speed ลบจับกับการไปเจอด่านบอสไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆฮะ อาจจะโดนบอสขย้ำเลย ยังไงก็ชอบวิ่งเร็วๆดีกว่า ดี แอล ซี ต้องวิ่งเร็วฮะ มันยึดกฎหลักไว้ก็คือเคลียร์บอสก่อนที่บอสจะเคลียร์เรา <laughs> เพราะจากการที่จะจุกใน ดี แอล ซี นี้เป็นไปที่ค่อนข้างยากนะ ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้อะแต่มันเป็นไปค่อนข้างยากนะ ดูมอนมันมาแบบโอ้โหอลังการอะตอนนี้เงินผมก็อลังการด้วยเหมือนกัน แคคตัสมันจะนับ damage กระสุนมันออกไปตามตัวของ Ranger damage นะครับสำหรับเจ้าแคคตัสนะนะ โอ้ มันจะพุ่งใส่เรา สังเกตว่า damage มันหนึ่งนะ เพราะมัน melee ผมไอ้เจ้า Ranger ผมไม่ได้ up เลยทำให้ damage มันได้แค่นี้นะ แถมมันรับได้แค่ประมาณเท่าไหร่นะแต่หกสิบเปอร์เซ็นต์เอง นิดเดียวเท่านั้นเอง เลือดสิบสอง dodge มา shotgun ได้นะ ติด shotgun ไปได้ก่อน เอามาใช้ เออ นี่ไง บาซูก้าหยิบบาซูก้าไปเล่นก่อนเลยเนี่ย อยากเล่นส่วนตัว <laughs> อยากเล่นส่วนตัวเฉยๆผมไม่ค่อยได้หยิบมันมาเลย โอ้ย เจ้าตัวนี้สู้ง่ายครับ แต่แต่แต่จะฆ่ามันได้หรือเปล่านี่สิอีกเรื่องหนึ่ง wave แรกตัวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวครับ จะน่ากลัวแค่ wave สอง นี่แหละ ตรงนี้แหละที่เริ่มน่ากลัว ตรงจะเริ่มน่ากลัวนี้ไอ้สำหรับ wave สามมันแค่จะพุ่งได้ฮะ ไม่มีอะไรเลย แค่เราวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวมันก็จะพุ่งมาให้เราตีเรื่อยๆ ชิวๆไปสำหรับเจ้าตัวนี้ไม่ค่อยยากมาก <laughs> เดินไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวมันพุ่งให้เราตีเอง ไม่ค่อยยากฮะ ตัวนี้มันย่อแค่ wave สองที่มันจะมีแง่งๆสองอันมา ที่ยากคือมันจะมีมอนข้างนอกมันมาโจมตีเราได้ด้วยเนาะ แล้วเราจะจุกออกข้างไม่ได้นี่อาจจะทำให้เราเป็นศพได้ ฟาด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  โอ้ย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  โอ้ย ห้าร้อยไหมเนี่ย ไม่ถึงแฮะแม่มอสเอาเลย ไม่เอาครับ อยากได้ดอจัง โอเค เออให้ Elemental Explosive บอ อู้ ชิ้นนี้ดีนะเจ้า spider เนี่ย อันนี้ออกไปก่อนเลย อยากอยากเล่นชิ้นนี้ อันนี้หยิบไปเลยฮะ reroll ไพลบเลย อืม ดีฮะ ต้นไม้ตีตายใน one hit มาดูบาซูก้ากันดีกว่า บูม damage เบา เบา เบากิ๊บเลย เอามาลองเล่นเฉยๆนะ <laughs> ยังไงยังไงตัวนี้มันถืออะไรได้ฮะมันชิลฮะ แต่ยังไงผมจะไปสุดสายที่ melee อยู่แล้วเนาะ นี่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  ตอนนี้ที่ที่ถอดได้มีสามอาวุธเนาะ main หลักผมตอนอันตอนนี้มีสามชิ้นแล้วก็คือเจ้าแคคตัส เจ้าเลื่อยแล้วก็ตัวของมีด Elemental เดี๋ยวอีกสามชิ้นต้องไปตามหาดูครับว่ามันจะมีอะไรเจ๋งๆให้เราได้ไหม เมื่อกี้เราได้ spider มาเนาะมันจะให้ตัวของ Attack Speed ตามอาวุธที่แตกต่างกัน จะไม่ผิดตัวนี้จะ drop จากการเล่น Gladiator จบเนาะ ก็เลยจะสบายๆเลยฮะ เอาฟาดไปเลยฮะ มีตัวมีกล่องให้ด้วย นี่ไง นี่ไง ตอนนี้เริ่มใช้ชีวิตสบายๆแล้วเนี่ย อาวุธเจ้าบาซูก้านี้ที่ติดมามันนับ damage ตาม Ranger แล้วก็ตัว Elemental Damage นะครับ ธงขาวไม่เอาหรอก melee มา อ่ะ ซื้อมาเลย ซื้อมาเลย ไปต่อ ตอนนี้เป็นแมงมุมผู้แข็งแกร่งแล้ว นี่ไง เอา curse มาครับ ถ้าเจอ item curse ดีๆ ก็จิบมาด้วยก็ได้ครับ เอามาติดไว้ก่อน นี่ไงทุบกระโหลกมาสำหรับ wave สิบสาม wave บอส wave ต่อไป อ๋อ ไม่ใช่ wave บอสครับเป็น wave มอนเยอะ wave ที่สิบห้า ฆ่าพวกกรุ้ง ฆ่ามันให้หมด นี่ไง จะว่าไปบาซูก้าก็แรงไปนะเนี่ย ตอนนี้ต้องเอาเงินไปได้มากที่สุดฮะ ผมกลัวผม wave ห้าผมกลัวผมผมไม่ไหวจัง กลัวผมไปเคลียร์มอนไม่ทัน โอ้ย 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 ต้องเคลียร์เลือดเต็ม ดีนะที่ต้นเกมมันติดเลือดมาเยอะอยู่ ฉลามพวกนี้มันน่ากลัวมากเลย มัน มัน มันหม่งทีแบบแทบจะสิ้นใจ ต้นไม้มา กับกล่องหน่อยก็ดีนะ เกมนี้ regen ผมน่าจะเยอะนะครับ ผมได้ซื้อปลาหมึกมาอยู่ ให้เท่าไหร่ละ ให้ regen มาสามสิบสองเลยเนี่ย ตอนนี้ดอมอยู่ที่ ยี่สิบห้าเท่านั้น อัพเพิ่มไปหน่อย อ่า เอาครับ ดอทคีเอา แพนกวิน อันนี้เอานะ สองชิ้นนี้หยิบไปเลยแล้วไปต่อ ตัวนี้มันโจรมากเลยอะ อยากได้เงินเยอะๆ อยากได้เงินเยอะๆจัง ครั้งลบ Harvesting โชคก็ลบ โอ้นักพเนจรชีวิตลำบากลำบาก เวฟสิบสี่ฮะ แมวน้ำเยอะมากไม่ใช่แมวน้ำมันคือวอลลัสไอ้เปรตเลย นี่อ่ะทุบไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมพุ่งใส่แทบตาย แทบลมจับ <laughs> แทบเป็นลม ผมอยากได้กระดิ่งดิ้งด่องยังไอ้เจ้ากระดิ่งระเบิดตัวตอนเลือดเราเหลือน้อยๆ ตอนนี้ผมต้องไปมุ่งตามหาตัวของดอทอ่ะเพราะดอทตอนนี้มันน้อยมากเลยอ่ะ ยี่สิบแปดเองมั้งที่ผมมีอยู่ตอนนี้ ยังต้องไปหา damage ด้วยนะเนี่ย damage ผมก็เบาเบา เท่าไหร่เองอ่ะสองร้อยกว่า สี่สิบสองจากอะไรอ่ะ สี่สิบสองน่าจะมาจากมือปะ โอ้เจ้าตัวนี้ฮะติดตัวแดงด้วยติดคำสาปด้วย ไป เจอกี้ครับ อ่าตอนนี้เป็น wave มอนแบบเบิ่มเบิ่ม มีปลาหมึกใจร้ายนะฮะปลาหมึกยิง projectile ออกมาเป็นรูปไขว้นะเป็นแบบเส้นทางตรงเป็นรูปไขว้ฮะค่อนข้างโหดร้ายมากเลยสำหรับเจ้าตัวเนี้ย ร้ายมาก วิธีการสู้ก็คือเดินเดินหน้าใส่มัน wave นี้ต้องกบกอบโกยเงินให้ได้มากที่สุดฮะอย่างน้อยๆต้องขอได้ห้าร้อยอ่ะ อย่างน้อยๆขอได้ห้าร้อยอ่ะ ปลาหมึกต้องเคลียร์ออกครับไม่งั้นมันจะน่ารำคาญสุดๆเลย ลูกบาซูก้ามันก็ใช้ได้เหมือนกันฮะเนี่ย ช่วยในการเคลียร์มอนเป็นฝูงๆได้แบบดีมากเลย ผมผมไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดผมปั้นเป็น ranger damage มา damage มันจะแรงขนาดไหนอะ ตอนนี้ damage เขาเกือบร้อยเองอะ แต่แต่แต่เรื่องการเคลียร์ wave เนี่ยให้ number one เลยฮะ ห้าร้อยละ ตามที่คาดไว้พอดีเอาหกหกร้อยมาจากไหนก็ไม่รู้อะเจ๋งดีนะดอทครับ อ่ะเนเจอร์กี้มาเลย ไปเลยบอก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 ลามือไปเลย ว้าว แดงแล้ว อันนี้เอาครับพีทฟูเนี่ยดีมาก ไปต่อ ผมหยิบเจ้าปืนไอ้นี่มาใช้ก่อนนะผมจะเอาหมัดออก ไอ้เจ้านาวีที่ให้มาเนี่ยมันบวกคำสาปนะ curse ครับมันบวก curse ให้ นี่ เอามาใส่แทนมือก่อน ได้เวลาบอกบอกบอกลามือโอ้ยมันมีตัวเข้าเครื่องไปแล้วนะ ผมไม่เจออาวุธ ดี แอล ซี ไอไอของไอ้นี่นะฮะที่เป็นอาวุธแบบ อ่าอาวุธแบบไอ้นี่อ่ะของภาค ดี แอล ซี อ่ะที่เป็น melee อ่ะไม่ไม่ผมไม่เจอเลยฮะ ตอนนี้ต้องทำลายเครื่องครับไม่งั้นตัวใหญ่จะออกมาบ่อยๆไม่มันไม่ค่อยดีนะมันถึก ตีแรงด้วย โอ้โหไอตัวเดมงมันมงผมว่าเมื่อกี้ เข้าเครื่องไปแล้ว ทุบเครื่องมันโอเค ตัวคำสาปครับ โอ้ยมันเกิดแล้วนะ ทันป่ะเมื่อกี้ สามร้อยแล้ว โอ้ย เจ็บ <laughs> อุ้ยตัวคำสาปเต็มเลยมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย อ่ะเมลี อูหนอน โอ้นี่ไงเป็น hammer แบบไอตัวของ Explosive เป็น Elemental ฮะอย่างนี้ผมจะแทนอะไรดีอะน่าจะเอาปืนออกแหละ ใช่แหละน่าจะเอาปืนออกครับเอา shotgun ออกดีกว่า เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว shotgun ออกแทนฮะเพราะไงนาวีมันมันได้มันได้ curse อยู่เจ้าเจ้าเจ้าปืนทหารเรือเนี่ยมันยังมันยังได้ยังได้ curse อยู่ยังเป็นประโยชน์กับกับเราอยู่นะ แต่ shotgun มันให้แค่กันเนาะ ซึ่งมันเพิ่ม range อะซึ่งไอตัวของนาวีมันให้ได้อยู่แล้ว ต่อไปจะ wave บอสแล้วเนี่ย wave บอสจะ wave สิบแปดเนี่ยสิบแปดปะใช่ฮะ โอเค รู้ดิว่าเจอบอสเลย ขอตัวสู้ง่ายๆอะ item แดงให้แล้วเราเราได้อะไรไปวะผมจำไม่ได้แล้วแฮะ อ๋อได้แมมมอสเนาะโอเค ก็แจ๋วนะได้ได้แมมมอส ถือว่า damage melee ผมมันค่อนข้างอู้ฟู่ ตังมาตังมาผมจะเอาเงินไปสอยค้อนระเบิดเอามาใช้ ค้อนระเบิดมัน drop มาจากไอตัวอะไรอะ Knight ปะ ใช่ปะจำไม่ได้แล้ว น่าจะ drop จากจาก Knight แหละฮะเจ้าตัวอัศวินนะ ที่มันถืออาวุธได้แค่ tier สองขึ้นไปอะ นี่นะ โอเคห้าร้อยเนาะ หมูไม่เอาครับ อ่ะอันนี้เกาะเอาเออขี้เหรอ melee ดีกว่าวะ ไปแถมมันติด curse ด้วยเนี่ย อ่าปืน shotgun ลาก่อนฮะได้เวลาบอกลาชิ้นนี้โคตรเจ๋งค่าสิบ damage ต่อบอส ตีทีบอสแบบหลังแทบหักอะคอหักอะ ตอนนี้ผมต้องไปหา speed เพิ่มไปแล้วโอ้เป็นแมงมุมฮะ แมงมุมไม่ค่อยน่ากลัว แมงมุมไม่ค่อยใจร้ายฮะแมงมุมน่ารัก โอเคแมงมุมน่ารักน่ารักแค่ phase แรกนะ ตอนนี้ผมตูมตามมากเลยเคลียร์บอสด้วยความเร็วสูงอะเขา damage ต่อบอสผมเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห Silver Bullet ร้านมันโคตรเจ๋ง โอเค ตอนนี้ก็สบายๆฮะเราหาเงินไปถอยอาวุธใหม่ดีกว่า ผมอยากอาวุธไอ ranger ออกให้หมดอะ ตอนนี้อยากเอาอาวุธ ranger ออกให้หมดเลย นี่อะ เท่าไหร่ด่านนี้ได้มาสามกล่องฮะเป็นกล่องแดงกล่องหนึ่งโอ้โหจะตายเอาแล้วเนี่ย ดอสยังน้อยอยู่อยากผมอยากได้ดอสมากๆเลย ขอขอดอสเพิ่มได้ไหมขอรีเจอดอสอะตอนนี้ melee ไม่ไม่เอาแล้วจะเอาดอส เพราะหลบไม่ค่อยได้เลย โอเคสามร้อยหกสิบน้อยนะ โอ้กระสุนเด้งเอาไปขาย <laughs> อาเจนเทิลมา มินิวอลผมมีอะไรบ้างวะ มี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  medical อะชิ้นนี้ได้นะถ้าจะเกิดติดมา บวกความเร็วให้ด้วยงั้นเอาปืนนี้ออกแล้วติดนี้มา อ่าระเบิดเพิ่มฮะ หนูไม่เอาแล้วกันฮะมันจะจบ wave เราซื้อมาก็เท่านั้นอะ ไอชิ้นมันให้อะไรอะ ammo กับ dodge อะอุ้ยเจ๋งดิ ตอนนี้ dodge สี่สิบแล้ว เจ๋วอยู่เจ๋วอยู่ อีอันอยากได้หมัดมาใส่ฮะ มันจะได้ให้ dodge เราได้ด้วย เพราะเซตบอลนั้นมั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 น dodge เนาะ ตอนนี้เป็นมอนบอส wave เก้าจะ wave เยอะมอนเยอะหน่อยฮะ มันเป็น wave แบบให้เต็มตัวก่อนสู้บอส คือมันให้เงินให้ให้เราฟาร์มเงินแบบเต็มที่อะ เพื่อที่คุณจะเอาเอาเงินไปสู้บอส เกมใจดีอะ เขาเขากลัวคุณจะไม่ไหวกับบอสอะ ฟาดมัน เอาเงินไปด้วย อืม อุ้ยเกือบตายอุ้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 ยฉลามเยอะฉลามเยอะมาก เกือบแล้วนิดเดียว อืม <laughs> โอ้เมื่อกี้ใช้สมาธิอยู่ โอเคครับทุกคน ผมกดเอสเลไปแล้ว ตายเลย <laughs> เมื่อกี้เกือบตายนะ โอเค โอเคครับ ก็ drop มาเป็นเจลลี่นะ ให้ maximum สำหรับตัวของ weapon ที่แตกต่างกันที่เรามี โอเคครับ โอเคครับทุกคนสำหรับโตโต้วันนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับ ไปกันก่อนแล้วกัน bye